นี่ครับต่อต่อจากเสานี้ไปเลยครับ
จากเสานะคะห้ามมีรอยขาดนะคะ
ไม่มีรอยขาดนะครับไม่มีรอยขาด
ต่อจากเสาและห้ามมีรอยขาดค่ะ
ได้หมดครับได้หมดทุกอย่างเลยครับได้หมดครับ
อันนี้นะ
ได้หมดครับได้หมดครับที่มีทุกอย่างได้หมดครับ
ไม่ อุตส่าห์พกงูมาด้วย
ได้หมดครับได้หมดทุกอย่างครับถอดเสื้อกางเกง
ทุกอย่างค่ะที่อยู่ร่างกายของคุณ
ได้หมดครับ
รวมถึงร่างกายของพวกคุณด้วยนะคะ
ได้หมดครับได้หมดยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดวิแล้วแล้วจะจะครบสามสิบสามสิบแล้ว
ทุกอย่างในร่างกายรวมถึงร่างกายของคุณเองนะคะได้หมดนะคะ
สามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้า ยี่สิบวิแล้วยี่สิบวิแล้วสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สี่แปด
ห้ามมีรอยขาดนะคะห้ามมีรอยขาดนะคะ
มองลูกเปลือนก็โทษเร็วเร็ว โทษเลย
ห้าสี่ห้าห้าห้าหก
เวลาจะหมดแล้วนะคะเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วค่ะ
หมดเวลาครับเฮ้ยนอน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 หมดเวลาหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว ลุกลุกหมดเวลาแล้วตรงนี้ลุก ได้เดี๋ยวนี้ครับได้เดี๋ยวนี้ เลยเลยไปสองวิแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บวัดก่อน อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บวัดก่อน
สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า
มันมากกว่า ปัดอยู่ไม่ครึ่ง